สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมือง พบพ้อกับครัวกลางท่งอีกแล้วครับมื้อนี้ กับบรรยากาศบ้านๆอีกแล้วครับ ทุ่งไร่ทุ่งนากลางท่งแหละครับ แนวแซ่บกับแกล้มอีกแล้วครับมื้อนี้ กับ เฮ้ย บ่แม่นอันพี่เสกตัวนี่ ไผวะนี่
พี่แบงค์ครับ
พี่แบงค์วงแคทแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับ ย่างไก่อีกแล้วครับ ภาค 2 ภาค 3 ไปเรื่อยครับผม ไก่บ่อึดครับ อยู่นาพอได้กินอยู่
ผมก็กลับมาเป็นพี่แบงค์แล้ว
เพิ่นเซาเป็นพี่เสกโลโซแล้วครับ เมื่อกี้ สงสัยคุณแม่ขอร้องแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า จัดให้เพิ่นแล้วครับ บางเว้น เอ้า เด็กๆ กำลังขี้ดื้อครับ กำลังถืกสิถืกแส่อยู่นี่ สวดลวด สองตัวเนี้ย อันอยู่ในขวดก็คือโสมเกาหลีเด้อครับเด้อ อันอยู่ในขวด ในขวดโหลปลาที่ผม โสมเกาหลีมาจากเกาหลีตั้งก๋วยจั๊บนั่นแหละครับ บ่าวภูมิเขามีเอาเขาอยู่ครับตอนนี้ เดินดีกรีอยู่ ดีกรีเบิดครับ เบิดขวดใหญ่หนึ่งแล้วมื้อนี้ อ๋อ สามคนครับ เพิ่นมาอัน พอดีบ่าวภูมิเพิ่นอันนี้นะ เพิ่นเอาถ่านครับผม เพิ่นเป็นคนเอาถ่านครับ เพิ่นขึ้นเปิดเตาแล้ว เพิ่นแล้วบรรจุใส่ถุงพร้อมจำหน่ายครับ ติดต่อได้นะครับเด้อ ส่งเคอรี่ก็ส่งนะครับเด้อ <laughs> นี่เลยครับ เพิ่นบรรจุได้สี่สอบครับมื้อนี้ สอบละ 160 บาทครับผม สนใจ นี่แหละครับ ที่ผมถ่านเพิ่นนี่แหละครับ ที่ย่างไก่อยู่นี่ เดี๋ยวผมไปรีวิวให้เบิ่งครับ นี่แหละครับ ถ่านบ่าวภูมิเลยครับ อยู่ข้างล่าง ขนาดหัวเข่าอยู่ตรงพี้ยังฮ้อนครับผม ฮ้อน สำหรับหม้อ ไอ้ร้านบุฟเฟ่ต์แหละครับ ร้านเนื้อย่าง มันสิถ่านแล้วมันลุก ไฟลุกไปนำพร้อมไหมครับ สุดยอดความเป็นไม้มะขามครับผม ไม้ขาม
สุดยอดไม้ที่หนึ่งเลยแหละ ของถ่าน
แล้วก็กับอันไม้ต้นจิกครับ
ระดับสอง
เสียบใส่แบบไม้ของแท้ว่าซั่น นี่ครับ โคตรได้อีกแล้วครับ บรรยากาศมื้อนี้ นี่ครับ หันนั่งอยู่ยังฮ้อนครับ ฮ้อนหัวเข่าเลย ถ่านมันหุ่งดีขนาด อีกอย่างเดียวควนนิดนึง
ควนฟืน ควนฟืน ฟืนควน
แหนะแหนะ โน โน ดุกดิก ไปนอนเลยไป ไปนอน
ไม่ตีม้าเว้นวะ
ไปนอนเลยไป ฮะ
ไม่ตีม้าโอ้นี่
นั่นอีข้าวโพดยังนอนอยู่เด้อไปนอน นั่นแหละเว้าง่ายๆอย่างนั้นแหละ
อย่าบอกยาก ผมสิ
เพิ่นสิตำแจ่วครับผม ตำแจ่วเราต้องเผาข่าพร้อมมีหอมหัวแดงพร้อมครับผม จัดเลยครับจัดเลย โอ้ยมื้อนี้มื้อน่ะแซ่บอีหลีย่างไก่กับแจ่วแมงดาแหม โอ้สามารถเลยมื้อนั้น อร่อยสุดๆเลยครับ
อันนี้น้องแมงดา
มื้อนี้น้องแมงดาครับ
เฉพาะมันเป็นโรคเนาะบักกวบหมูขั้นสุกก็กิน้
โอ
บ่ต้องญาติหมูกินดอกหมูกินดอก
นี่ครับ
บ่ละ
มันสุกก็แน่
เสียวใส่แก้วครับ
ใส่แก้วหยังแก้วโกมาล่ะ
นี่จำ
เดี๋ยวเพิ่นตำสูตรของเพิ่นอยู่
เออเจ้าตับเนาะ
เอากูเอาใส่ เงามันหุ้ง
สุดยอดเลยครับ แซ่บอีกแล้วครับ
มัน ไปเรื่อยๆ
ไก่พอดีเลยครับช่วงนี้ มีให้ย่างซุมื้อก็ได้ครับผม
ใส่ แหนง แก้วสุกเนาะ แก้วหวังผมมาอยู่
โอเคใส่ก็ได้
เพราะว่ามีแก้วแล้วนะเขาจะตำม่วงเลย มันสมจักหน่อย ทานออกไปเลยข้างๆเอาถุงมาอีก3ถุง
ลูกกดนี่มันดึกก็ห่วงเมียงเฮ้ย
เอาหั่นลงห่วยนี่ คิดว่ายังได้ก็ได้นะใส่ ลูกกดนี่
มาย่างมันสิมันดีเนาะ
บ่พลาดได้แต่หัน
เดี๋ยว
บ่พลาดนะหันเคยหามันอยู่แล้วนะอันนี้มันขี่มันขี่อยู่หม้องใดนี่แย่งหาใส่คักเลยล่ะแย่งมันคือไปคือจังมันดำคักอะเด้บัดเห็นอยู่เป็นแปดนี่ มันหกคักปานใดเด้ มันดำมันเลยเฮาแย่งหายาก นกกดนี่
เปลี่ยนแผนบ่
บ่แล้วตำให้กินแก้วสมเลย
อีกหน่วยหนึ่ง
โอ้ มันจะกินได้วะนั่นรุ่นแก้วปานนี้อันเลยบ่แม่นตำหันตำมันนี่บ่เบิดเครื่องคกพุ่นออกม่วงจังสิกินได้มันเผ็ดนะ <laughs> มันขี้มันสมใส่สมเนาะ แทนสมตัว
หอมหัวแรง
หอมหมูแดงใส่แล้วเผาใส่แล้ว ข่า
เทียมันกันน่ะ
จวด
ปาดครับผม บ่าวภูมิซิมแล้วบ่โอ้
แม่งใส่ในคาพร้อมบ่
อัน
อืม
แม่งเดี๋ยวนี้
<laughs> บ่าวภูมิเหมือนได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าว่าโอ้คือกินข้าวคำใหญ่ว่าซั่น คำละ5 บาทเด้ว่าซั่นคันแม่นอยู่ในกรุงเทพอะ
โอ้ยแล้วแต่สิ5 บาทว่า5 บาทบ่ได้ซื้อไหมเขา
<laughs> โอ้ยอย่าว่าให้เพิ่นเถอะครับเพิ่นเฮ็ดนา3 88ทุ่งครับ
บ่ได้ซื้อเขาเลยล่ะ
อืมอืม
คำหน่อยคำใหญ่ก็ยะแต่ว่าบ่ได้กินหลายเลยล่ะ
แต่ว่า
คือบ่คำนึงก็อิ่มล่ะ
อัน ว่าแล้วอัน ยามอัน ป่นปลาแหม
ต้นปลาก็แบ่งถ้วยเลยแหล้ว
บ่ <laughs> บ่อันกินกับแม่เฒ่าแหมย้านแม่เฒ่าว่าเบก
มันกินอยู่เฮียน ให้แม่เฒ่ากินก่อน เจ้าของกินรุ่นเอา
<laughs> นี่แหละครับ เลา
เขาอิ่มแล้วก่อนนะเจ้าของยังกิน ต้องเห็นกัน อุ้ยเลยบัดนี้ แล้วกุ้ยก็จำนะ
บ่แล้วแต่ว่าได้แซ่พร้อมแหมเขาเจ้าว่าแซ่ก่อน แซ่
บ่เฮียนข่อยมันป่นปลาเป็นจั่งใดล่ะ ป่นปลา
แบบ
มันบ่ค่อยมีน้ำแหม
เออเข้าใจอยู่คุยเลย
มีแต่ ส่วนมากกุ้ยเอาเลยนะ
<laughs>
แต่ว่าหมู่ต้องอิ่มแล้วก่อนได้ยังสิกินอันป่นปลา
นี่ครับสิมีแจ่ว แจ่วหมกม่วงพร้อมครับแต่ว่าใส่ข่าใส่หยังพร้อม
โอ้เจอดอกนึงเผ็ดเลย
มีแจ่วบองพร้อมเลยครับแจ่วบอง บ่าวภูมิครับผม เฮ้ย คักอยู่
กล้าสูบไหม
<laughs> เอ้า แม่นเซฟใส่ได้ครับอาทิตย์นี้พี่แบงค์วงแคครับเซฟแบงค์ครับอาทิตย์นี้ เซฟแบงค์วงแคได้ครับเดี๋ยวพอได้เลียนแบบอีกช่องนึงครับแต่ว่า
บ่ได้ใช้ดาวเพิ่น
เอ้า เพิ่นเขียนครับว่า I love you ว่าซั่นข้างนี้ยังก็
ว่าตัดผมนำ กัน
พ่อกับแม่ว่าซั่น
บ่มี
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆ
ผู้ใดเป็นผู้สักให้เจ้าก่อน
แซ่บๆคือเก่าแหละครับ ถึงอยู่3คนกับม่วนคือเก่าแหละครับ
ซักให้กัน
บ่าวแอร์สายลุย โตแล้วใส่น็อกแล้วครับ
มันไปเฝ้าหนูคิดว่า มองกันเพื่อนโคกำสารเขาความลง ต้องมีแนวตายนะย้อน
บ่อันครัวคำบ่ แม่นบ่
ใกล้ๆขัวกามนี่แต่มันกูให้
แล้วบ่แล้วข่อย
ซื้อเสียงไหม
ไปงมหอยอยู่หั่นเลย
ซื้อเสียงแม่กูไปให้
บ่ครัวคำเฮ็ดได้ถึงเขาบ่
โอ้ยบน ยืดแขนเน่ากันน่ะ บ่ไก่ฮอดจิ๊บเขาพูดบ่ฮอดมอไซค์พุ่นบ่
โอ้ย วัดแล้วครับอัน วัดแล้วครับบาวเดม
ประมาณฮอดมอไซค์พุ่นนี่ดิ
เรา90ทุกเฮานี่70นี่แหละคือ นี่ครับ ให้ได้พัน สูงยาวเข้าดีคือเจ็ดเส้น ติดต่อทางบ่าวพันกันเลยครับผม ค่าดองมาแพงครับค่าดองมาแพง
น้ำเชี่ย น้ำเชี่ยบ่
ค่าดองไม่แพง
นี่เดี๋ยวน้ำเชี่ยป่ะ ใช่ ใครน้ำเชี่ยอีก หวานขาดอหย่างสักอย่างหนึ่งอยู่เด้ แซ่บอยู่แล้วมันขาดอหย่างสักอย่างหนึ่ง
เด็กๆถึงเวลานอนแล้วนอนได้แล้ว เรื่องลุก
โอ้ก็ยันในการกินอยู่
เบอร์เส้นประแดก
โอ้ยของแม่น มันบ่อยากนัวปานนี้เนาะ นัวบ่
เมนูเด็ดอีกแล้วครับ
เมื่อไก่กระป๋อมละ
รอบดึก
เขาปีนคำนี้มันสิว่าแห้งคักเด้ ไก่ เนื้อมันหนานบ่ มันได้การเยอะกว่า
พักกันนอนอยู่ตรงนี้ได้ครับกินแล้วก็สิ เขาบ่นอนเลย
โอ้ อย่าสวะ
เดี๋ยวเห็นเบิ่ง
ต้องทำงานก่อน
บรรยากาศก่อน
เดี๋ยวบ่อยู่เฮียนเบิ่งมันสิหาย นอนเด้อนอนน้ำมนต์มากคักเนาะเพิ่นว่าตัว แม่ <laughs> บ้านว่า
อ๋อนอนก็บ่ไปไสล่ะ
อืม
เออมันหูจักอยู่
เบิ่งนี่ ผู้สาวผู้สาวเราเสพ
จะว่า
อร่อยครับผม
อ
อร่อยมาก
มันจมให้รัว เมียไม่ใช่แม่ ผมมือ
โอ้ยกูอยากให้มึงได้สักวัน
อืม
มึงสิเหนียวจัก
ก็อีบอกไว้แล้วคำเสมอ
อืม สิเมียไม่ใช่แม่มึงดูดนมไก่วะสิว่าอีกเด้
ว่าอยู่น้ำกูเป็นลูกกูเบิดทุกคนเลยเห็นบ่วะ
สิว่าอย่างนี้ล่ะ อย่างนี้ด้านก่อนนะแก
นี่ลูกข่อยเบิดอยู่นี่
มันใกล้เดี๋ยวปากก็ออก
เอ้าเป็นยังก็ลูกเจ้าเบิดอยู่เอ้ามันดูดนมข่อยเนาะ อร่อยมากๆครับ หนังกรอบๆพร้อม
มึงงานก่อนกูกับมึงคือกัน
มัก ย่านกล่อม ผัวกับเมียย่างไป นี่ล่ะ เมียหดปวดเหี่ยว ลงไปฮอด ปูบ่ซุกชุ่มอยู่หั่น ว้าย เฒ่าแม่เฒ่าว่าซั่นมันหนีเป็นหนีอีปีเราเนาะ ฮอดแล้วก็ มาเอาออกให้แหน่ออกให้แหน่ห้องขึ้น มันได้ เพิ่นก็เลยว่าซ่องเข้ามาให้มันเห็นได้ไหมล่ะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วครับ บัดนี้นี่เข้าไปใกล้แล้วอีกเงี้ยข้างนึงไหมข้างห้องปู่แหมมันหนีบดังอันผู้ผัวแหม
เงียบที่กัน
เออบัดติดอยู่อันละอันตรงกับอันนั้นละ เพิ่นก็เลยจมบัดที่นี่เมียเพิ่นฮ้องอ้ายเจ็บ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  เอ้าเจ้าอยู่ห้องหยังกระดอกกระเดีย แต่ถ้าเจ้าอั่นเจ็บบ่ซื่น ข่อยติ เทิงเหม็นเทิงเจ็บว่าซั่น <laughs> ผมเห็นยังไงเนาะมันตรงอยู่ทางอยู่ตรงกับอันเพิ่นพอดีเนาะ
มันทำกัน หัวนมข้าเขียว
โอ้ย
มึงตอนเขียวคือตัดลงหัวนม
เดี๋ยวไอ้บอกไปอยากได้เขียวเนาะ เจ้าไปได้เขียวปลอมเนาะ
อร่อยมากครับผม
มันก็ได้ดังจังหน่อย
โอ้ได้การอยู่ พอดีเนื้อไก่พอดีปิ้งพอดีกิน
นุ่มพอเนาะ หนังพอดีครับมันน่ะมันเหนียว
นี่ก็หญิงหน่อยดิ
พอดีคือเก่า
อืม มีเริ่มหยาบเลยอ่ะ
เริ่มจ่ายบ้างคืออยู่
สำเนียงพอดีแล้ว ไก่ทั้งเนื้อไก่อย่างวิเชียรเขา
ก็ไม่ได้ตัวเท่าหรอก มันแพงน้ำอีหยังถึงได้ไก่วิเชียร น้ำวิซ่า
มันสูตรหมักเขาเยอะ
เขาเบิ่งเลยพ่อออกเลยเนาะ มันมักคือเขา
บ่ต้องไปหมัก แบบไก่ย่างวิเชียรเลยครับ โรยแค่เกลือพอ อันไก่พื้นบ้านเขาเด้ไก่บ้านไก่
แต่ว่าต้องหิวเขาจังหน่อย
บ่หิวก็อร่อยคือเก่า กับแจ่วบองครับผม แจ่วแมงดาก็ได้
เจ้าลองจำเบิ่งก็ได้แจ่วมันแจ่วเนี่ยไปจำแจ่วนี่เข้ากันได้ครับเพราะว่าไปจำเอาคาอยู่หั่น
<laughs> เฮ้ย แสดงว่าบ่าวภูมิสิมีทั้ง คนมีขาผมนะครับทั้งคนเอาถ่านผมครับผม
น้อย ทั้งเอาทานทั้งเอาคาว่าหมดแล้ว
คนมีขาทั้งคนเอาถ่าน
ทานบ่มีคาเว้ย มันต้องมีคาไหมทาน
มีขาตัวละ360ส่งเคอรี่กับส่งเลยครับผม
ตัวสอบไป200
บ่ละ ค่าส่งแม้มันหลายกว่า
แล้วตัวเดี๋ยวจ่ายเงินปลายทางบางที
ค่าทานดอก <laughs> ด้านย่างไก่ได้อ่านแล้วครับ ลองมึงแล้ว สุกดีเนื้อนุ่มกรอบ ทานดีครับผม
ใส่อยากได้ก็รีบไปส่งก็บอกกูกูจะ ฝากเขาไปเขามาส่งของกู กูจะส่งท่านแบบใส่วางสิเอาฝากไปใส่ได้วางสิมึงก็ต้องสั่งของพร้อมดิ ไม่กินปั้นอันนึงก็ได้ มึงจะทานไปน้ำพร้อม ฝากให้ใส่นะว่าสิ
ตุ๊กตายางบ่เจ็บใส่ โอ้
บ่ต้อง <laughs> ตุ๊กตายางว่ะเรื่องเลยปวดโคก
งามก็อัน
งามอีหลียอมรับหวานงาม
คน มันก็เป็นมีอันนั้นพร้อมเด้คือกันเบิด
มีเสียงพร้อม
เอาได้ทุกเวลา
หุ่นยนต์ โอ้ยยอมโอ้งามอีหลี งามหุ่นอันตุ๊กตาเขาแต่วันแพงอีหลี แพงโพด
เอาก็ซ้ำเข้าไปแต่งนะ ค่าดองเป็นแสนเนาะแสนหาขาพี่คือเก่าเนาะ
หรือว่าก็ดีอย่างหนึ่งนี่ใช่มันบ่หายเฮาเนาะ
มันมาจมให้เจ้าแล้ว <laughs> เอายามใดก็ได้
แม่นอยู่บ่ใช่ กูว่าพ่อเอาอยู่เด้
เอาตัว
ดีกว่าเฮาสิไป
ดีกว่า
เฮาไปจังเนี้ยมันบ่จม
ดีกว่า
มันก็บ่ได้ว่าสิมาเอาเงินนำเฮาพร้อม
ดีกว่าเพื่อนผู้สาวหานิ้วเด้
ดีเด้ มันบ่จมเนาะ
เอาอยู่บ่ซะเจ็บ
บ่
เอาซะ
กูบอกเมียกูบอกยายไปขอให้ แห้งนี้ยายบาง ฉันกลัวมันเด้ ผมมักสาวไว้บาง กูสิอุ้มมาดอก
ค่าดอง
ค่าดองก็
ค่าดองจะแสนหายละ
150,000
แต่มาจมให้พร้อมวางอยู่
เงินมันก็บ่เอาพร้อม มันบ่เอาเงิน เฮาหามาเฮาไปรับจ้างมานี่บ่เอาเงินนำเฮา ดีเลยนะใส่
เรียกเอารวด
กูก็มันพลาดแล้ว
เอามันดีกว่าอันนั้นเด้ล่ะเสพ
กูว่ามันพลาดแล้วกับคน ข้างใน
เนื้อหนังมังสา
เนื้อมันนี่
เขาทำให้หมดเลยแต่ว่า
มีความรู้สึกพร้อม เฮ้ยกูมักกันเดียวเลยล่ะ
เอาลวดไปว่า เอายังคือจิบ่เอา
เมื่อกี้
ไม่ได้ ไม่เสียตัวให้เขา
โอ้ย ไอ้แม่นั่นน่ะ เอาวันไอ้เมียกูเหี่ยวอยู่ใส่ คันกูก็คือทัน กูคือบ่ทันซื่อๆว่ามันสิให้กูปานนี้
บ้า บ้าพุ่มมา เริ่มแล้วครับ
โอ้ยแม่นเอาแนวมันมาให้พอดีเนาะ มันตอบสนองเขาได้ตามเขาต้องการ
<laughs> เอาที่อยู่ ที่สอนเสียใจมาบ้านย่าเถ่าเมีย
เขาสิให้เพราะว่าสิมีภาระ
เบิ
มีลูกมีเต้าพร้อมเด้
ด เขาสิเว้าเบิดโคตรตระกูลเจ้าได้แล้ว
มันสิบ่มันมึงจังบ่มีลูก เขาสิบ่ได้ รับภาระ ดีเลยล่ะใจ
มีอยู่เลยเที่ยหนึงว่ะ
บ่ได้รับภาระอีหยัง
ของอันบ่าวหยังวะ
เห็นพลาดไปแล้ว
หมูหมาว่าซั่นเมื่อโดดกำแพงเบิดทุกหลังว่าอันเลี้ยงกันเสียหลายว่าซั่นเก็บแปดหนัง
หมู่มากะยา
เนี่ย
เอามันก็แล้วแต่คนบางคนก็
บ่แม่น
คิดบ่คือกัน
บ่แม่น แต่เฮียนเจ้าอีก แม่น อยู่มีรถไถแหม เออแหม
นี่เห็นมันคืออะไรคือข่อย
ว่า
บ่ต้องเอาเลย บ่ต้องยากกับผู้ใด
เอา สิบ่
สาบานไหม
เอาทายาทไปบ่นี่
เอาอยู่
เรื่องมันบ่ดีฮักบ่ มันบ่ดีก็บ่ต้องแม่เนาะซั่น
<laughs> เมียแม่
พัน
พันบ่ดีเบิ่ง
พันบ่ดี อย่าไปเอาเด้อ ฟังสิบ่ มึงให้กูเว้าอยู่บ่
บ่ละ
โอ้ย ว่าเว้าอีหลีนี่กูสิบอกเขา ว่าบ่ต้อง
จะได้บอก เอาพันดอก ไปจ้างพยาบาลไว้ เว้าไว้ ไว้ประกาศเลย อันพันจะยาวพันเลย
วันยาวๆ วันแขนยาวๆ ขายาวๆ บ่ต้องเอามันเด้อติ
บ่ต้องเอาพันไว้หรอก
มันมีไปอิหยังติ มันมีค่าหยัง
จ้างเพิ่นขวดไว้นี่แหละ เพิ่นสิบอกให้เลย
เอาแม่ จ้างเป็นตัวกล้าๆ เว้าอยู่บ่ หันกูสิไปบอกผู้ใหญ่บ้านไว้เด้ หันมึงเอา มึงเสียสี่เท่าเด้ เสียเป็นลังก็ได้ หันมึงเอาเมียมื้อใด มึงต้องยกเหล้ามาไว้เฮียนกูเลยลังหนึ่ง
เอาอยู่บ่ รุ่นเสียใจอยู่นี่ จะเอานี่ ขบวนขันหมากนี่ยิ่งใหญ่อยู่
หมาสิเฮาเบิดบ้านหมดแล้ว เพราะว่าหมู่สิไปกวนเด้เบิดเกิน
เกิด
มึงอย่าเกิดหวังสิได้นอนมื้อใด มึง
ว่าบ่ค่อยสิเป็นคนแบบ
แต่ว่าหันมึงมาหาหมู่แล้วมึงระวังไว้
พวกระบบเครื่องเสียงเขาสิ เอา คนจัดการเอง
เอาจนมันอดเอง อดไว้จนมันกั้นคนเนาะ เฮาไปกวนจนมันกั้น เอาจนมันสั่นดอกๆ ก็เมีย เมียถอน เมียถอน ว่าจั่งซี้ งานแล้วก็บ่เมีย นอนเมียอยู่เฮียนมันโลด มันกั้นซะก่อนคักๆ มันยังแซ่บคัก
ทีนี้ยังไม่ตัดสินใจ
อย่าเล่นตัวข้างหลายถั่ว
บ่มีก็บอก
อายุมันหลาย หลายขึ้นทุกวันนะคะ
บ่มีก็บอก
น้ำเชื่อเฮา
มันบ่ได้หายากเด้ อันสิเอาอีหลี
บอกตลกคุณม่วนไปแล้วครับเด้อ
บอกหมู่ก็ได้เด้อล่ะ ถ้าหมู่อั่นติดต่อมาให้
ตัวเจ้าของ
โอ้ยสั่น ตุ๊กตาพอดีแล้วครับมึง มันตัวเจ้าของตัดสินใจบ่ได้
นี่ครับ พันธุ์สูงยาวเขาดีครับผม ใหญ่ถือทหารครับ นี่แหละครับผม
อายุ บ่ถืกดอก บ่ถืกตอนได้เมีย
อ้าว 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 กินก็ต้องเคี้ยวก่อนนะ เออ ก็ดี
บ่เป็นหยังดอก ว่ามันกาด
โอ้ ก็กระดูกคักๆ เด้อ
บ่กระดูกใหญ่บ่เป็นหยังไอ้เตี๋ย มันมา
นี่ครับ สามคนกะม่วนได้ครับผม แซ่บคือเก่าครับผม
มันสิคาคอมันเลย
แจ่วบองพร้อม ตำแจ่วดอกม่วง
ใส่มีอูประจำของมันอยู่ ให้มันนอนอู
มีอยู่ เดี๋ยวเห็น
แต่ว่าข่อยมีเต็นท์อยู่ เปิดออกว่าได้เบิบโลด
นี่อูมุงความของข่อย
มีฮอด ใส่คู่เดียวทิ่มเลย
คอไก่แซ่บสุดครับผม
เว้ย บ่แม่น
อันนี้เป็นไปกินกับน้ำร้าน ข่อยสิสั่งคอไก่อย่างเดียวครับผม
ข่อยว่าน้ำย่อยเด้แซ่บกว่าหมู่
แซ่บกว่าหมู่นี่คือตับ ไส้
ก็รองลงมาล่ะ
เอ้ย นี่ยังแม่น รองลงมายังแม่น
โอ้ เด็กๆ ข่อยบ่นอนเลยครับ
มันได้เวลาตื่น
คือดับตัวหนึ่ง
โอ้ย
สุดยอดครับผม แซ่บอีหลี
บ่กล้าเกินคืน เกินสองว่ะ
กับแจ่วบองครับผม ครับ
บ่ มันก็บ่ไปเฮ็ดเวียกแล้วอื่นพร้อมนะ คือว่ามันกดแล้วคือขึ้นนอนอย่างเดียว
โอ้ บ่าวภูมิกางเต็นท์แล้วครับ
กางไว้คือหาโดดจอด เพราะว่ารถมันบ่มีไฟตา บ่เห็นหุง อันเขามาตำดาบ
โอ้ย
โอ้ย ตำเขาวันรถ
ครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ